สวัสดีครับอาจารย์สมบัติ
ครับสวัสดีเช่นกันครับท่านอาจารย์วิทยาครับ
อาจารย์ผมถามหน่อยสิ
ครับผมเชิญเลยครับ
ทำไมต้องมีการวางระบบต้นทุนเนี่ยเขามีผู้เข้าอบรมสงสัยครับให้ผมถามหน่อย ครับทำไมต้องมีการวางระบบต้นทุนครับ
อ๋อโอ้โหเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับเรื่องต้นทุนเนี่ย คืออย่างนี้ครับ การที่เราจะผลิตสินค้าแล้วก็ขายไปเนี่ย ถ้า ท่านไม่รู้ต้นทุนจริง การไป กำหนด ราคาขายเนี่ย กิจการอาจจะบาดเจ็บได้ครับ เพราะว่ายังไงเพราะว่าถ้าเกิดต้นทุนหรือวิธีการคำนวณต้นทุนของคุณเนี่ยไม่สามารถรู้ต้นทุนที่แท้จริงเนี่ย จะทำให้ กิจการเนี่ยมีการคำนวณเนี่ยผลประกอบการเนี่ยคลาดเคลื่อนเนี่ยจากที่ตั้งเป้าหมายไว้ เพราะฉะนั้นเวลาการคำนวณต้นทุนในตัวสินค้าเนี่ยมันต้องเริ่มจากอะไรฮะ การเริ่มก็คือเริ่มตั้งแต่การสะสมต้นทุนเนี่ยในกระบวนการในการผลิตเข้าไป เพื่อจะหาต้นทุนรวมและเพื่อจะหาเกณฑ์ในการที่เฉลี่ยเป็นต้นทุนต่อหน่วยเพื่อที่จะบวกด้วยกำไรเข้าไปแล้วเป็นกำหนดราคาขาย คุณเชื่อไหมครับบางกิจการน่ะไม่ทราบว่าผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของเขามีต้นทุนจริงๆเท่าไหร่ ขายดิบขายดีครับมีออเดอร์เข้ามา ผู้บริหารก็งงมากเอ๊ะทำไมขายได้ดีผลิตได้เยอะแต่ผลกำไร มันกลับไม่ตอบสนองไปในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องมาทบทวนดูว่าการกำหนดราคาขายเนี่ยที่มาจากต้นทุนหรือ cost sheet ที่คุณคำนวณเนี่ยมันสมเหตุสมผลกับการผลิตมาก ขายมากกำไรก็ควรจะต้องได้มากตามสัดส่วนไปแต่ถ้าเกิดข้อเท็จจริงเนี่ยคุณไม่รู้ต้นทุนคุณก็ไม่สามารถบริหารได้ว่าไอ้ต้นทุนที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเหมาะสมมากน้อยเพียงไหนเช่น กระบวนการในการผลิตคุณการใช้วัตถุดิบมีการสูญเสียปกติหรือสูญเสียเกินปกติที่คุณจะต้องเข้าบริหารเพื่อให้ได้ ตัวการผลิตที่สมเหตุสมผลหรือ ตัวราคาของตัววัตถุดิบเนี่ยเป็นราคาที่แตกต่างจากราคาเดิมคือมีราคาสูงขึ้น พอราคาสูงขึ้นปุ๊บต้นทุนผลิตคุณก็ควรจะต้องมีการปรับขึ้น แต่คุณใช้ราคา เดิม พอใช้ราคาเดิมปุ๊บเฮ้ยกำไรขาดทุนเราก็จะลดน้อยลง ขณะเดียวกันตัวที่เป็นตัวเสริมเพิ่มเติมเข้าไปในตัววัตถุดิบก็มีกลุ่มพวกแรงงานทางตรงถ้ามีการปรับขึ้นไปมีโสหุ้ยในการผลิตที่จะต้องเติมเข้าไปในงานระหว่างทำให้เป็นจากเปลี่ยนจากไอตัววัตถุดิบเป็น สินค้าสำเร็จรูปเนี่ยต้องเติม conversion cost เข้าไปเป็นพวกแรงงานและก็โสหุ้ยในการผลิตเพื่อให้เป็นสินค้าสำเร็จรูปเนี่ย เกิดมันมี variance ที่เกิดขึ้นถ้า variance ที่เกิดขึ้นมันอยู่ในทิศทางที่ดีเนี่ยโอเคครับคุณก็จะได้ต้นทุนสินค้าที่ต่ำลงกำไรถ้าราคาขายเท่าเดิมกำไรคุณก็จะสูงขึ้นแต่ตรงกันข้ามครับถ้าเกิด variance ที่ไม่ดีเช่น ราคา สูงขึ้นต้นทุนวัตถุดิบปริมาณใช้มากขึ้นหรือโสหุ้ยในการผลิตปัจจัยนะครับอย่างเช่นพลังงานต่างๆสูงขึ้น จะมีผลทำให้ต้นทุนคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นการที่ต้นทุนคุณเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยคุณก็จะต้องมีการบริหารต้นทุนรวมและต้นทุนต่อหน่วยและเพื่อจะไปกำหนดราคาขายนะครับที่จะให้เกิดความสมเหตุสมผลในตัวงบการเงินครับขอบคุณครับ